ชายไทยในพื้นที่อำเภอแม่สอดต่างนำหมายเรียกเข้ารับราชการทหารไปแก้ไขวันที่ตรวจคัดเลือกการเกณฑ์ทหารค่ะ
ชายไทยต่างเดินทางนำหมายเรียกเข้ารับราชการทหารไปแก้ไขวันตรวจเลือกที่หน่วยสัสดีอำเภอแม่สอดอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ที่ผ่านมาต้องมีการเลื่อนวันตรวจเลือกจากปกติในช่วงเดือนเมษายน ทั้งนี้พันตรีพงศธรจรบุรีสัสดีอำเภอแม่สอดได้มีการเปิดหอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอดเพื่อให้ชายไทยหรือทหารกองเกินนำหมายเรียกเข้ารับราชการทหารมาแก้ไขวันที่ตรวจเลือก โดยเปิดหอประชุมอำเภอเป็นจุดในการติดต่อดำเนินการเนื่องจากเพื่อรักษาระยะห่างและป้องกันการรวมตัวจำนวนมาก ทั้งนี้สำหรับวันตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการของอำเภอแม่สอดได้กำหนดให้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีการตรวจเลือกทหารกองเกินในพื้นที่ตำบลแม่กุ แม่กาสา มหาวัน ตำบลพะวอ และตำบลด่านแม่ละเมา ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอด ส่วนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีการตรวจเลือกทหารกองเกินในพื้นที่ตำบลแม่สอด ตำบลแม่ปะ ตำบลท่าสายลวด ตำบลแม่ตาว และตำบลพระธาตุผาแดง ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอด ทั้งนี้ให้ทหารกองเกินที่จะเข้ารับการตรวจเลือกทหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำหมายเรียกเข้ารับราชการทหารไปแก้ไขวันที่ตรวจเลือกทหารในหมายเรียกเข้ารับราชการทหารตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่หน่วยสัสดีอำเภอแม่สอด ที่ว่าการอำเภอแม่สอด หากไม่สามารถไปแก้ไขด้วยตนเองได้ ให้ทำหนังสือมอบอำนาจให้กับผู้ปกครอง ไปขอแก้ไขแทนได้ ทั้งนี้หากไม่ได้ไปแก้ไขหมายเกณฑ์หรือไม่ไปเข้าตรวจเลือกจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ทราบมิได้ เพราะทางกระทรวงกลาโหมกับกระทรวงมหาดไทยได้ประกาศอย่างเป็นทางการไปแล้ว และจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย สำหรับผู้ที่สมัครเป็นทหารกองประจำการไว้ก่อนแล้วนั้น ให้นำหลักฐานเอกสารไปแก้ไขรายละเอียดเอกสารการสมัคร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม ที่หน่วยสัสดีอำเภอแม่สอดที่ว่าการอำเภอแม่สอดสำหรับผู้ที่สมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการเพิ่มเติมให้ไปยื่นใบสมัครได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นกันในส่วนของนิสิตนักศึกษานักเรียนที่ขอผ่อนผันไว้หากสำเร็จการศึกษาหรือจะขอยกเลิกการผ่อนผันให้ไปเขียนคำร้องขอสละสิทธิ์ผ่อนผันด้วยตนเองได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ว่าการอำเภอแม่สอดเท่านั้นจะไปขอสละสิทธิ์ในวันตรวจเลือกทหารไม่ได้